อืม
ตามที่เราวิเคราะห์ตามคิดมาแต่ top hit เขาจะเอา90แล้วก็ตบท้ายด้วยอะไรแบบนี้90ปั๊บ904 906 905 907 900อะไรแบบนี้เบื้องต้น
แล้วล่าสุดนี่ศูนย์อะไรนะลุงล่าสุดเลย
209
209เลยล่าสุด
ต่อปี ปีนี้ต้องช่วงต้นปี จาก67กับ68เขาออก209
อืม
209แล้วเรามาดูวิธีการของการเขาออกอะดูง่ายๆเนี่ย นี่
วิเคราะห์
09 7 8 6 3อะไรนี่เขามาออกก็09ออกมาออกเลยเห็นไหม
ครับ
ยกตัวหัวมาออก
ล่าสุดของปี68
เขายกตัวหัวมาออกเลย09มาออก วันนี้ถ้าเขายกอ่ะ07มาออกก็ถือว่าเป็นสไตล์ต้นปีอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเราไปดูแนวทางของอันนี้ศูนย์มันทะแยงปั๊บเราไปดูของปี67ทะแยงปั๊บเขาก็จะเอาตัวเนี่ยแถบนี้เหมือนกันเห็นไหม0 2ตัว เขาก็เอา06มาออกเห็นไหม606งวดนี้ถ้าออก909ก็มุกเก่า
แต่ปีนี้70ยังไม่มานะ
ถามว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวนะ09นะเกี่ยวนะ
07 09แต่ว่ามันต้นปีเนาะ
ฝันเกี่ยวอะไรอยู่ประมาณนี้ ตอนนั้นผมฝันว่าได้กุ้งแล้วถือสวิงไปช้อนน่ะ แต่หาช้อน ไอ้ลูกออสมันไม่ได้แต่ว่าไปเห็นกุ้งตัวเล็กๆขนาดนิ้วก้อย2ตัวผมเลยไปจับเอา
อืม
ถ้าตีตรงๆอาจจะเป็น909ก็ได้ถ้าออกตัวนี้ก็ถือว่าแปลกก็ออกแปลกๆนี่คือเราวิจารณ์ไปก่อนเนาะ
ครับ ฝันว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
กระบาลเลขที่แล้วก็
บ้านเลขที่นะครับ
อันนั้นก็เป็น5กับ6 5 5 6 6 5 6เลขตัวเก่าอีกอ่ะ
ครับ อืม
นี่วิจารณ์ไปก่อน อ๋อที่ฝันว่าเอาเรือมาแบบไม้แบบเก่าคือเลขเก่ามาแล้วลักษณะนี้ <laughs> เลขเก่ามาก็น่าจะ64มุกหน้าตื้นถ้า864ล่างก็ต้องมี0 409ได้นะตัวนี้ได้ด้วย904
งวดที่แล้วผม46ผมว่าจับงวดนี้ฝันว่า
ฝันว่าได้อุ้มเด็กแล้วแต่มันก็ถ้า9ร่วม9อยู่ล่างตัวหนึ่ง9อยู่หลักร้อยตัวหนึ่งมันก็จะเข้าทางของเราอ่ะ ก็จะมี2 3 4 5ก็0กับ9แค่นั้นล่ะ
แต่ลุงไม่พูดถึงเรื่อง6เลยเนาะ
ไม่พูดหรอก เพราะว่าเราพูดไว้กับไอ้
อืม
เลขตัวเก่ามา2ตัวแล้ว
อ๋อ
คือมันก็จะมี64กับ66แค่นั้น2ตัวแค่นั้นนะ
อ่า
ก็เอาเข้าใจง่ายๆผมไม่ได้เน้นอะไรให้ แต่ว่าเรามันคือ ทำไมไม่พูดเรื่อง6ถ้าเป็นเลขเก่ามาคือ1มันเป็นจุด ปีงบประมาณด้วย เราก็คิดว่าเขาจะไป set zero มากกว่า
ครับ
เพราะศูนย์สตาร์ทแรกมันต้องเป็นศูนย์หลักสิบก่อน
อืม
อาจจะเกี่ยวกับ6อาจจะดึงลงล่างก็ได้ออกจะออก6 4 6 6ล่างล่างก็ได้เพราะว่ามันมีไก่2ตัว
ครับ
เป็น6 6 9 9 6 2ได้9 2ได้อยู่ประมาณนี้
ไก่สองตัว
เพื่อเราตามหลักฐานตามความเป็นจริงอ่ะ ไก่กับ9ถ้ามันออก9มันจะตรงกันไปหรือเปล่า
มันเป็นไก่กระปุกออมสินไหมหรือว่าไก่
ไม่รู้ไก่อะไรให้แต่เป็นไก่2ตัวก็2 9 9 6 6แล้วล่ะ
อ๋อ
ถ้ามันออกง่ายคือ9 9 9 9 2ถ้าออกแบบปราบ
ครับ
พลิกใจเราก็น่าจะเป็น6 2
อืม
6 2กับอะไรนะ6 6ก็ลักษณะนี้ก็เป็นเลขตัวเก่ามาเห็นไหมมันเป็นลักษณะเหมือนเดิม62ก็เท่ากับอายุผมเนี่ย
ครับ
ก็น่าคิดอยู่นะ
2506
2506ด้วย เมื่อเช้าใครมาซื้อลอตเตอรี่ตรงนี้กับตรงนี้ที่เราให้โชว์นี่จุดนี้มันจะเป็นพื้นฐานเดียวกันแต่ว่าเราต้องเจาะต้องต่อออกจากตรงนี้ ถ้าไปคิดดีๆแล้วคิดไล่ดีๆมันมีโอกาสถูกอ่ะเพราะว่า ก็ทำไมผมถึงมั่นใจว่าศูนย์น่าจะมาหลักสิบก็เราดูตามประวัติการออกแล้วก็ลักษณะบันไดแบบนี้ มันจะอยู่ตรงนี้เราจะถอดยังไงเราจะ mark ตรงไหนแบบนี้ ถ้ามา mark ตรงนี้มันจะคลุมเครือนิดหน่อยถ้า mark ตรงนี้เคยทำนะ เนี่ย ที่ ศูนย์ครั้งสุดท้ายมันออก209ใช่ไหม บางทีเขาก็ออกง่ายๆ704แบบนี้หรือ904แบบนี้ง่ายๆ บางครั้งก็พลิกกลับ เพราะตรงนี้มันจะเป็น902แต่มาดูตรงนี้มันจะเป็น2920เห็นไหมมันจะเป็นกลุ่มประเภทนี้เราหวยอ่ะ เลยจำได้ด้วยว่าหวยมันมีโอกาสที่จะมาศูนย์สูงมาก
เวลาจะมามันก็มาเป็นกลุ่ม
มากลุ่มเขาเลยเพียงแต่ว่าเราจะจับประเด็นไหนตอนนี้ผมจับประเด็นที่ว่า9กับ0เป็น top hit
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาศูนย์หลักแสน แล้วก็ตบท้ายด้วยอะไรแบบนี้คือเป็นตัว top hit แต่ก็มาฉีกแค่606ที่เขาฉีกออกหนีไปนะ
อ่า
6กับ9ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ทีนี้เราถ้าเขาตีกลับมาที่9กับ0ปั๊บเราก็อ่านไปแบบนี้
ครับ
ก็น่าจะง่ายน่าจะง่ายถ้าออกมาลักษณะ มี90ปั๊บเรา ไม่ต้องพูดเลยหลักร้อยขึ้น9ก็โอเคเลยนะ อยู่ประมาณนี้9แล้วอะไรอีกนะ50 70ไม่เกินนี้ศูนย์ที่ผมฝันเกี่ยวโยง นี่ผมแยกไม่ออกว่าเขาจะไปศูนย์อะไรนะนี่
จะมีในเป้าไว้ก็เหมือนลุงพูดเลย501 01ยังไม่มา
01ยังไม่มานานแล้วมันจะออกได้หรือเปล่าเนี่ยผมกำหนดยังไม่ได้เลยว่าตัวไหนแค่นั้นล่ะ หนูฝันว่ารัชกาลที่10มาหาเบื้องต้นก็10นั่นแหละ01แล้วก็พศท่านก็2495ปีคริสต์1952เกิดวันที่28อายุ73
ส่วนเป้าลุงตั้งไว้นี่คือศูนย์อะไรนะที่หลักๆที่ลุงชอบก่อน
72 73 ถ้าเทียบผมฝันก็น่า2คืนที่มันฝันย้ำ2คืนคือ 07
ครับ 07
ซึ่งมันออกไปแล้วผมไม่ชอบเท่าไหร่907
ก็ตัดไป
แต่ตามจริงนี่04นี่เป็นตัวที่ผมชอบอยู่
04
904 901ก็ได้ที่ผมชอบ
นั่นแหละ 04 40
แล้วอีกตัวจะเป็นเลขอะไรเนาะ9อะไรนะ90อะไรเนาะ แต่เบื้องต้นก็04มันจะเป็นเลขที่ท็อปฮิตเกินไปหรือเปล่าแล้วไม่ออกสักทีอ่ะ
บอกมาวนมาศูนย์
อ๋อมี903อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ที่ผมฝันได้ดอกไม้3ดอกเอสเก๋เอามาให้
เออ 30 30
903
แปลแล้วใช่ไหม
ถ้าเป็นไปได้คือ903
ดอกไม้กับ9 กลมๆ
แอดเก๋ก็9ดอกไม้3ดอกคือดอกไม้เราตีเป็น0เนี่ยแล้ว3ดอกคือ3น่าจะ903น่าคิดตัวนี้เห็นไหมมันเกี่ยวพัน
3 ดอกเลยนะเอ๊ะลุง
อ๋อนุจรีนนแสง90เอาลองดูลองเลขอาศัยเลขตัวเก่ามาตัว906 902เป็นเลขที่ไม่ได้ออกนานแล้วนะเนี่ย ไม่รู้เราเลยนั่งคิดก่อนว่ามันคืออะไรแบบนี้ ยังไงก็เร่งๆหน่อยเนอะเทวดาให้เซน มันเปลี่ยนอะไรก็แล้วดาวเปลี่ยนทิศเปลี่ยนอะไรนะ <laughs> ราศีเปลี่ยนอะไรก็ให้เข้าเหอะสักตัวหนึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนหรอก
<laughs>
ยังพูดไม่ได้เต็มปากแล้วก่อนมันจะรักเดียวใจเดียวก็ลงโป้งอันนี้มันยังลังเลอยู่อ่ะ มันรู้ไม่หมดมันรู้แค่2ตัว แบบตัวหัวงวดที่เราก็รู้แค่ประมาณนั้นถูกแค่ตัวเดียวเห็นไหม
อืม
อืม